วันนี้มาดูปลากันจ้าเพื่อนๆ ปลานิล ปลาทับทิมจ้า นี่จ้ะ ปลาสดๆ เลยจ้า ว่ายไปว่ายมาเลยจ้า เออ นี่ นี่ ปลาจ้า ปลาทับทิมสวยมากเลย ปลา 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 ปลาทับทิมจ้าเพื่อนๆ สวยน่ารักน่าทานจริงๆ เลยจ้า นี่จ้ะ นี่จ้ะ ว่ายไปก็ว่ายมา ปลาทับทิม ปลานิล ปลาทับทิมจ้า สวยมากเลยจ้าเพื่อนๆ สวยจ้า สวย กำลังว่ายๆ นะคะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ สวยมากๆ จ้าเพื่อนๆ